สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานวังม่วงเกษตรสมบูรณ์ครับ ต่อไปก็จวดต่อหน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ 217 กิโลพี่น้อง มื้อนี้บ่มีกับข้าวก็สิได้แล่นออกไปกินอยู่เลาะๆ บ้านเป้าพุ้นละครับ ไปกินข้าวแล้วก็จวดกันยาวๆ เลยครับ
เสยอีหลีเด้ สาม เอาไว้เอาเพจอ้ายมาแข่ง หมดแรงอ่อนล้า นี่ละนะหิวข้าว
<laughs> ชีวิตมึงนี่บ่มีหยังนะ ชีวิตนี่บ่มีหยังนะ
3 โมงครึ่งแล้ว
ฮะ ยายหมู
เอาเลย เอาเลย
20 รับได้นะ
3 โมงครับ 3 โมงครึ่ง 3 โมง 3 โมง 25 3 โมง 35
นี่ บ่ เฮาบ่ทันได้ไป เพราะว่าเฮาอาบน้ำกับกินข้าว เฮาออกเกือบ 4 โมงแต่ละมื้อ แต่บ่อาบดอก บ่ได้เล่นหยังเปลี่ยน คุ้ม คุ้มมาเบิ่งอันนี้คุ้ม คุ้ม ที่นี่ให้เบิ่ง บ่ ให้มันเบิ่งหอยแครง เนี่ย เอาเบิ่ง เอาอยู่ด้วยกัน
เราสแกนว่า เอ้า ตะวันเจ้าบ่มีเสื้อใส่ ไปให้เสื้อสร้างเพิ่น
ป้า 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 ป้า
คือเป็นลังมันก็บ่ได้เบียร์นะ
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
พ่อโคตรคือดารา
ข้าวโพด FC ดอก กินให้เบิด บ่มี มื้อวานข้าวครัวก็บ่มีเด้ กับข้าวครัวเบิดเนาะ ไปบ่ทันหมู่เขา กับข้าวเฮาก็มีแต่น่องงัว น่องงัวก็น้อยเดียว เบิดอีกอะ ออกไปเลยเหรอ ล้างแขนล้างขาไปเลยนะ ล้างแขนล้างขาไปเลยล่ะ เออ น้ำแข็งเดียวไปเนาะ มีแนวใส่เนาะ เต็มถัง โอ้ ไป นี่ มือกี่เหลี่ย
แต่ผมบอกคนที่บ้านมาเอานะ
โอ้ คุ้มค่าน้ำมันบ่พอ นี่แม่นเบิดเลยปะ เติมน้ำรถพอดี เฮ้ย ก๊อกน้ำ น้ำไหลบ่วะเนี่ย ประเทศน่ะ ซ้ายมือน่ะ ไหลได้ไปกรอกน้ำไว้เติมหม้อน้ำ โอเค น้ำไว้เติมหม้อน้ำ แล้วก็กรอกน้ำไว้ล้างหน้าแปรงฟันครับ ว่ากันที่อาบ อาบนี่ก็ได้เนอะ หยัง
เจ้าปิดแล้วติ
ปิดแล้ว ปิดไปแล้ว
คุณเจ้าเสียนะ
บ่ได้แล้ว
เอ้า
ใส่ตัวนั้นละไป มึงก็สกปรกอยู่แล้วไหม
บ่ เจ้าจะเว้าจังซั่นไม่เอา เอ้า เขาเป็นคนสะอาดอยู่อะ
ไปหนี
แท้ตัวที่แล้ว บ่ เจ้าก็ได้
เอ้า มึงมาเปิดเอาหยังอยู่นี่ นี่ วุ่นวายกับรถกู
โอ้
แล้วล็อกคืนนะ
บ่แล้ว ปล่อยไว้ที่ละ
อ๋อ ไอ้ชัด
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ตาหมากเอ้ย มาเบิ่งบักบดด้วยนะ ไอ้หมากล็อกไว้ บักบดมาแกะออกอีกแล้ว บักบดอ่ะ ห้าบดแกะออกอีกแล้ว
พวกนั้นมันสะอาด พวกนั้นมันสะอาด สะอาดหลาย
เขาบอกคันบ่ให้อาบน้ำให้ขึ้นหน้ารถ ต้องได้ไปเปลี่ยนเสื้ออีก
สะอาด สะอาดหลาย
สกปรก
สะอาดหลาย สะอาด
โอ้โห อย่างดี ไอ้มีเบียร์แช่ไว้ข้างใต้น่าจะสามสี่ป๋องนะ
สาธุ ภาวนามันมี ภาวนามันมี
มีอะไร
เบียร์ ทางที่มันสุกอยู่ใต้นะ โอ้ น้ำแข็งนี่งามใหม่ๆ เลย ของถัง
นี่เฮ็ดหยังได้แล้ว
ยามมื้อสี่เนาะ ยามนั้นหาอยู่
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ได้เดินทางแล้วบัดนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ